Okay. Yeah.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องพิรชัช FCTP Family นะครับผมแล้วก็ช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับวันนี้จะพูดเรื่องข้อเท็จจริง คือเรื่องที่เกิดขึ้นโดยตรงในคดีน้องผลไม้ ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เรื่องที่เกิดขึ้นจริงคืออะไรครับเช่น เรื่องที่เกิดขึ้นตั้งแต่รู้ว่าน้องหายเนี่ยมันเป็นยังไง มีชาวบ้านรู้ มีกี่คนที่รู้ว่าน้องหายกี่โมง มีการเข้ามาจัดการตั้งแต่วันน้องหายเลยหรือ มีการจัดการจัดฉาก มีการวางแผนตั้งแต่วันน้องหายวันที่11หรือ ถ้ามีการจัดการแสดงว่าเรื่องนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถูกต้องไหมท่านสงสัยไหมว่า มันไม่มีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยเหรอ และมีคนบอกว่ามีพี่เนี่ย วิ่งตาลีตาเหลือกหาเนี่ย เวลา 8:30 นเนี่ย แล้วเทคนิคในการต่อสู้เนี่ยเขาไม่เอาเรื่องนี้ไปพูด หมายความว่า มันก็เลยระบุไม่ได้ ดังนั้นสิ่งนี้น่าสนใจว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่นำไปต่อสู้ในชั้นศาลไม่ว่าจะเป็นคำเบิกความ การเขียน รายละเอียดที่ถูกเขียนในการนำไปใช้ เอกสารที่มีการแสดงว่าใครพูดอะไรยังไงเนี่ย อันนี้ มันจัดขึ้นเองทีหลังได้ไหมมันมีการปรุงแต่งเพื่อเข้าสู่เทคนิคในการต่อสู้ในชั้นศาลเพื่ออยากเอาชนะ กันและกันใช่หรือไม่ อย่างที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ย อันนี้ถูกมองว่าเป็นการโกหกในชั้นศาล ด้วยระบบเอกสารหรือไม่ ข้อเท็จจริงเนี่ยมันไม่สำคัญเลยเหรอในการต่อสู้ แน่นอนครับ มันมีคนรู้ว่าการเข้าไปบริหารจัดการในข้อมูล เพื่อจะนำส่งไปสู่การฟ้องเนี่ย มันเป็นยังไงมันแก้ไขได้ใช่ไหม จะเขียนอะไรไปก็ได้ใช่ไหม ถ้าเขียนอะไรไปได้แสดงว่าคุณจะต้องไม่ให้มีพยานเยอะ โดยเฉพาะพยานที่รู้กัน ในครอบครัวเดียวกัน เหมือนกับว่ามันมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับผัวเมียเนี่ยถ้า จะสอบสวนเนี่ยจะต้องแยกกันเป็นคนละห้อง จะใช้คำถามชุดเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับเพื่อจะให้ตอบ ผลตอบจะไม่ต่างกัน คำถามชุดเดียวกัน คนสองคน ผลตอบออกมา ผลการตอบคำถามน่าจะต่างกัน ถ้าเรื่องนั้นมันไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่ใช่ทำให้คนที่อยู่ในเหตุการณ์เห็นแล้วก็ตอบ ถามยังไงก็จะตอบเหมือนกันได้ แต่ถ้าจะเป็นการทดสอบก็คือแยกกันสอบสวน มันจะได้ผลต่างกัน ดังนั้นก็เลยสงสัยว่า ทำไมฝ่ายโจทก์ จึงถอนพยานออกหลายคน พยานที่ถอนกลับเป็นพยานในสามบ้านเป็นหลัก ที่ถูกมองว่าเป็นคนสำคัญน่าจะเห็นลุงพลอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกว่าพยานทางแม่ไม่มีพยานทางพ่อมีแต่พยานทางแม่เด็กนะครับ ถูกถอนเป็นยวงเลยทั้งสามีทั้งน้าต่างๆถูกถอนออกหมดเลย ท่านลองคิดดูว่า ถ้าให้ทุกคนเป็นพยาน คำเบิกคำอะไรเนี่ย มันจะเขียนยังไงครับเพราะว่ามันคนที่อยู่ในเหตุการณ์หลายคนเนี่ยถ้าเขียนไปแล้วมันไม่เหมือนเดิมถ้าเขียนไปแล้ว มันย้อนแย้งกันถ้าเขียนไปแล้วมันผิดมันจะเกิดปัญหา มันก็จะเกิดปัญหา ดังนั้นก็เลย มีปัญหาจุดนี้ใช่หรือไม่ จึงต้องถอนออกจริงๆแล้วคนที่ดูเนี่ยเขาต้องรู้ว่า ยิ่งมีคนในครอบครัวเนี่ยมาให้ปากคำมากเท่าไหร่ มันก็จะเป็นการมัด นะหรือว่ามันจะเป็นการยืนยันว่า นะใครหรือคนร้ายเนี่ยเรียกว่าโอ้โหอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ แต่ถ้าเรื่องนั้นมันไม่เป็นจริง ถ้าเรื่องนั้น มันมีปัญหา ยิ่งพูดหลายคนยิ่งสับสน ยิ่งพูดหลายคนก็จะมีความเห็นไปคนละฝั่งอาจจะเกิดผลเสียในการสอบสวนก็ได้อาจจะเกิดผลเสียในการเบิกความ ถูกต้องไหม ดังนั้นเรื่องนี้ทำให้เราสงสัยว่าข้อเท็จจริงไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้เลยเหรอ แล้วสิ่งที่พูดกันไว้เต็มไปหมดทางโซเชียลกับ ไม่มีผล ต่อการเบิกความ อันนี้เพิ่งรู้นะครับว่าข้อมูลในโซเชียล ตัดออกได้ แล้วข้อเท็จจริงเช่นมีชาวบ้านเห็นการตามหาเด็ก ก่อน9 โมงนะ ถ้ามีการตามหาเด็กก่อน9 โมงมีคนเห็นเนี่ยแล้วถูกตัดออกเลย แล้วมาเริ่มว่าน้องหายหลัง9 โมงเนี่ยนี่คือการโกหกนะครับ การโกหกข้อเท็จจริง การโกหกความจริง อันนี้งงมากนะครับดังนั้นฝากนะครับว่าในคดีนี้เราต้องจับตาอย่ากระพริบตานะครับ เราได้เห็นอะไรที่แปลกๆที่สุดในเรื่องนี้นะครับ แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันทำให้เราตกใจว่าเฮ้ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นน่ะ ดังนั้นเรื่องนี้จะทำยังไงดี นะครับจะทำยังไงดีหรือ ต้องบอกทุกคนว่าอย่าเกิดมาจน อย่าเกิดมาจน เพราะคุณก็จะเหมือนคนที่ไร้ค่า มีปัญหาใดๆก็ไร้ผล เพราะตัวต่ำอับจน ไม่มีคนอยากช่วยเหลือ มีแต่คนนินทา อย่างนี้เลยแหละครับ ดังนั้นเรื่องนี้ต้องสะสางนะครับ ในเรื่องนี้ต้องสะสางนะครับ ต้องสะสางใหม่ ในจังหวัดอื่นๆมีอย่างนี้ไหม ที่มันเรื่องแปลกๆอย่างนี้นะครับ ดังนั้นก็ช่วยกันคิดนะครับนะ โอเค EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ